นี้นะครับเรามาดูวิธีการนะครับ ซอยด้านหลังให้สโลปเป็นรากไทรนะครับ ทรงผมก็เป็นเปิดข้างเปิดข้างเปิดด้านในรากไทรนะครับ เหมือนทรงผมเปิดข้างนะครับ แต่ว่าด้านนอกจะปิดไว้นะครับ ทีนี้เรามาทำยังไงให้สโลปนะครับ ใช้ฟันปลานะครับ เราทำอย่างนี้นะครับ เราใช้ฟันปลานะครับ ซอยนะครับซอยออกนะครับ ผมจะใช้วิธีในการสับนะครับสับนะครับสับ ขยำอยู่กับที่นะครับแต่ว่า นิ้วเราจะรีดผมออกมานะครับ จะดูว่า ทรงผมนะครับก็เริ่มจะสโลปนะครับ เริ่มสโลปเริ่มสโลปเป็นรากไทรนะครับ เราก็ทำนี้อีกนะครับ วิดูนะครับ ทีนี้เราใช้การสับแบบนี้นะครับ สับแบบนี้เลยนะครับ ใช้หวีนะครับหวีขึ้นนะครับแล้วก็ ใช้ กรรไกรฟันปลานะครับสับบนหวีนะครับ ก็ขยับหวีขึ้นทีละน้อยนะครับ ก็เป็นผมยักโศกนะครับ ครับก็เริ่มสโลปแล้วนะครับ ครับก็เป็นวิธีการนะครับสับผมด้วยฟันปลาทำให้สโลปนะครับด้านหลังนะครับ เป็นทรงผมเปิดในรากใสนะครับ ก็ประมาณเท่านี้นะครับ